พระอภิธรรมปิฎก ปุคคลบัญญัติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อุเทศวาระ 1. บัญญัติ6ประการคือ 1. ขันธบัญญัติ บัญญัติว่าเป็นขันธ์ 2. อายตนะบัญญัติ บัญญัติว่าเป็นอายตนะ 3. ธาตุบัญญัติ บัญญัติว่าเป็นธาตุ 4. สัจจะบัญญัติ บัญญัติว่าเป็นสัจจะ 5. อินทริยบัญญัติ บัญญัติว่าเป็นอินทรีย์ 6. ปุคคลบัญญัติ บัญญัติว่าเป็นบุคคล ขันธบัญญัติ 2. การบัญญัติธรรมที่เป็นหมวดหมู่กันว่าขันธ์มีเท่าไร ขันธ์มี5คือ 1. รูปขันธ์ 2. เวทนาขันธ์ 3. สัญญาขันธ์ 4. สังขารขันธ์ 5. วิญญาณขันธ์ การบัญญัติธรรมที่เป็นหมวดหมู่กันว่าขันธ์ก็มี5ตามจำนวนหมวดธรรมเหล่านี้ อายตนะบัญญัติ 3. การบัญญัติธรรมที่เป็นบ่อเกิดว่าอายตนะมีเท่าไร อายตนะมี12คือ 1. จักขวายตนะ 2. รูปายตนะ 3. โสตายตนะ 4. สัททายตนะ 5. คานายตนะ 6. คันธายตนะ 7. ชิวหายตนะ 8. รสายตนะ 9. กายายตนะ 10. โผฏฐัพพายตนะ 11. มนายตนะ 12. ธัมมายตนะ การบัญญัติธรรมที่เป็นบ่อกเกิดว่าอายตนะ ก็มี12ตามจำนวนธรรมเหล่านี้ ธาตุบัญญัติ 4. การบัญญัติธรรมที่ทรงอยู่ว่าธาตุมีเท่าไร ธาตุมี18คือ 1. จักขุธาตุ 2. รูปธาตุ 3. จักขุวิญญาณธาตุ 4. โสตธาตุ 5. สัทธธาตุ 6. โสตวิญญาณธาตุ 7. ฆานธาตุ 8. คันธธาตุ 9 ฆานวิญญาณธาตุ 10 ชิวหาธาตุ 11 รสธาตุ 12 ชิวหาวิญญาณธาตุ 13 กายธาตุ 14 โผฏฐัพพธาตุ 15 กายวิญญาณธาตุ 16 มโนธาตุ 17 ธรรมธาตุ 18 มโนวิญญาณธาตุ การบัญญัติธรรมที่ทรงอยู่ว่าธาตุก็มี 18 ตามจำนวนธรรมเหล่า